ช่อง 3 ร่วมกับเซิร์ชผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง 3
ช่วงตีตั๋วทัวร์กอง
กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่งาน NET 2015 ที่ทางสำนักงานกสทช ได้จัดงานวันสื่อสารแห่งชาติประจำปี 2558 เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการสื่อสารกันด้วยเลยค่ะ งานนี้ได้นักแสดงจากทางช่อง 3 มาร่วมงานกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงจากละครเรื่องใต้เงาจันทร์
ก็วันนี้เรามาประชาสัมพันธ์นะครับว่าช่อง 3 ของเราเนี่ยมีรายการดีๆอะไร มีละครดีๆอะไรบ้าง แล้วมีช่องอะไรบ้าง HD SD แล้วก็ Family ทำให้คนที่มาเดินงานแถวนี้จะได้สัมผัสพวกเราได้มากขึ้น
ต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศภายในงานสนุกสนานกันสุดๆ เพราะนอกจากช่อง 3 ของเราจะมาเปิดบูธและยังมีกิจกรรมเล่นเกมและแจกของรางวัลเป็นที่ระลึกกันแล้ว ต้องขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าของรางวัลน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็น photobook หล่อมากๆคอนเสิร์ต รวมไปถึงเพลงประกอบละครของทางช่อง 3 กันด้วย และนอกจากนั้นดารานักแสดงเขายังขึ้นไปร้องเพลงมอบความสุขสนุกสนานให้กับทุกๆคนในงานกันด้วยนะคะบอกเลยว่างานนี้นอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ยังได้ใกล้ชิดดาราคนโปรดกันด้วยนะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์